พระสังเป็นอีกตำนานหนึ่ง ซึ่งตอนนี้หลายท่านก็เริ่มมาสนใจ แต่จริงๆแล้วเรื่องของพระสังที่คนเขาบูชาเนี่ยมีมานานแล้วนะครับ พระสังมิใช่มาจากในตำราของนิทาน พระสังมาจากในเรื่องเล่าของชาดก ชาดกก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ การเล่ากล่าวขานมาจากเรื่องของพุทธกาลในการเทศนาของพระเนี่ยท่านมักนิยมเอาเรื่องชาดกต่างๆ มาสอนในแง่ของคติธรรม เรื่องของพระสังเนี่ยกล่าวถึงพระพุทธเจ้า แต่ไม่ใช่พระพุทธเจ้าในองค์ปัจจุบันของเรา คือพระไภสัชยคุรุ พระไภสัชยคุรุเนี่ยก็คือถ้าท่านนึกภาพไม่ออก ท่านนึกถึงพระกิ่งบูชาที่ถือวัชระนั่นคือกิ่งวัชระที่ใช้รักษาโรคพระไภสัชยคุรุ พระไภสัชยคุรุเนี่ยจะต้องมีพระแม่องค์หนึ่ง ซึ่งติดตามมา ช่วยพระไภสัชยคุรุเสมอเปรียบเสมือนดั่งพระพุทธเจ้าเรามีพระแม่ธรณีเป็นที่พึ่งนะครับ พระไภสัชยคุรุเนี่ยก่อนที่ท่านจะบรรลุเป็นพระไภสัชยคุรุก็มีนิทานชาติเวรเช่นดัง พระเวสสันดร แต่ในชาติเวรของพระไภสัชยคุรุก็มี มีนิทานซึ่งเป็นเรื่องคติธรรมที่ตื่นเต้นเล่ากันถึงเรื่องของพระสังทองนะครับ พระสังทองเกิดมานะครับก็ถูก แม่ด้วยเวรกรรมของตัวเองและก็เวรกรรมของแม่เนี่ยจนมาชดใช้กรรมจึงถูกกลั่นแกล้งให้มาแล้วก็มากำเนิดอยู่ในเรื่องของพระสังนะครับ แล้วจะต้องถูกลอยแพลอยน้ำไปสุดท้ายก็ได้พระแม่นางพันธุลักษณ์มาช่วยเหลือ พระแม่นางพันธุลักษณ์ก็จะมีอะไรที่วิเศษคอยช่วยเหลือกันในสิ่งที่ว่าคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้จึงมอบคาถาเขาเรียกว่ามนต์จินดามณีสืบเนื่องต่อมาในเรื่องที่พระสังนะครับ เราจะว่ากันในเรื่องของ อี พี ต่อไป